ข้าวล้มจะไม่มีในนาข้าวของเราอีกแล้วนะครับ ถ้าใช้พันธุ์นี้นะครับ ที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเรานะครับ วันนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ก็จะพาอัปเดต ข้าวพันธุ์เตี้ยของเรานะครับ บางคนถามว่า ชื่อพันธุ์อะไรนะครับ ก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ เป็นข้าวเหนียวครับท่านผู้ชมครับ บางคนว่าสูงเท่าไรยาวเท่าไร ปลูกแล้ว มีความนุ่มไหมเอามากินนุ่มไหม ส่วนในตัวผมนะครับ ก็กินทั้งปีแล้วครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับ ไปดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ กินทั้งปีแล้วครับ ก็ข้าวพันธุ์นี้แหละครับ แก้ปัญหาข้าวล้มครับท่านผู้ชมครับ แก้ปัญหาข้าวล้มข้าว ที่ต้นสูง แล้วก็ล้ม มีปัญหาแรงงานครับท่านผู้ชม ทางเราก็มีพันธุ์ขายนะครับ มีเมล็ดขายนะครับ บางคนถามว่าอยากซื้อ ก็ติดต่อมาได้นะครับ แอดเฟซมาทางช็อตเด็ดบ้านเรานะครับ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ว่าช็อตเด็ดบ้านเราก็จะขึ้นมาทาง YouTube แล้วก็ ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ แอดมาทาง Facebook นะครับ มาสอบถามราคาได้นะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่ท้องตลาดนะครับ ราคาท้องตลาดเป็นยังไงเราก็จะ ขายเป็นแบบนั้นนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราได้ตัดพันธุ์ที่มันมาผสมออกหมดแล้วนะครับ เราขายให้ท่านผู้ชมแบบราคากันเองครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของเรานี้ แก้ปัญหานะครับ ข้าวล้มข้าว ที่ปลูกแล้วล้มนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับแรงงานในการเก็บเกี่ยวนะครับ ดูคะนาครับ สูงกว่าคะนาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า ข้าวพันธุ์เตี้ยของเราเนี่ยครับ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนะครับ แต่เราไม่รู้ชื่อว่าเป็น ข้าวอะไรนะครับ เราใช้ชื่อว่าข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนาปีนะครับ ก็อายุของเขาก็จะยาวหน่อยนะครับ แต่เราก็มีข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนาดออีกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมที่ อยากจะได้พันธุ์เมล็ดนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ติดต่อมาทาง Facebook ช็อตเด็ดบ้านเราได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ แก้ปัญหาครับท่านผู้ชมครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับข้าวล้มข้าว โดนลมแล้วล้มนะครับ นาของเราดูครับไม่มีล้มเลยนะครับ ถามว่าดูรวงของเขาครับ นี่ครับ ให้ผลผลิตดีครับท่านผู้ชมครับเราต้องแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับข้าวล้มข้าวโดนลมโดนฝนแล้วล้มนะครับ แต่พันธุ์ข้าวเหนียวเตี้ยของเรานี่ไม่ล้มนะครับท่านผู้ชม ไม่ล้มแก้ปัญหาได้ อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ ทางเรามีเมล็ดพันธุ์ขายนะครับท่านผู้ชมครับปีนี้ก็ มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะเราบอกว่ามีไม่เยอะแต่ก็ สามารถ มาสั่งซื้อกันได้นะครับ ราคาก็ จะตามท้องตลาดนะครับสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราคัดพันธุ์มาอย่างดีไม่ให้มีพันธุ์ผสมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันจะสูงเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตรงที่สูงที่สุดแล้วนะครับสูงที่สุดแล้ว งอกงามที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับ เดี๋ยว จะวัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเขามีความสูงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ รับประกันได้ครับความสูงเขานี่ไม่สูงครับนี่ครับ ไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยผมจะวัดให้ดูนะครับวัดให้ดูว่าความสูงของเขาเท่าไหร่นะครับนี่ครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ นี่ครับ จากต้นของเขานะครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับนี่ครับขึ้นมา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  นี่ครับจะเห็นได้ว่า ประมาณ80 เซนติเมตรนะครับไม่ถึงเมตรนะครับ นี่คือ งอกงามสุดๆของนาเราแล้วนะครับ ต้นสูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับลงมาข้างล่างครับลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ลงมาข้างล่างแบบนี้ สูงประมาณ80 เซนติเมตรครับท่านผู้ชมครับ80 เซนติเมตรนะครับนี่ครับ นี่สูงสุดเลยนะครับสูงสุดของนาเรานะครับ ที่เตี้ยๆอีกก็มีนะครับ70 60ก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับการทำนาของเราเราต้องปรับเปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าจะใช้แบบดั้งเดิมตลอดไปนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะครับเป็นพันธุ์ข้าวที่ต้นไม่สูงครับ ต้นไม่สูงต้น ไม่ล้มนะครับ นี่ครับเราให้ดูนะครับวันที่21ครับท่านผู้ชมวันที่21เราก็จะทำการ ตัดทำการเกี่ยวนะครับเดี๋ยวก็ท่านผู้ชมก็ติดตามนะครับ ว่าเราจะ เก็บเกี่ยวแบบไหนเราจะ ทำแบบอย่างไรนะครับ วันที่21นะครับเราก็จะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปอีกทีนะครับแต่วันนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถสั่งซื้อนะครับ พันธุ์ทาง Facebook ได้นะครับติดต่อทาง Facebook ช็อตเด็ดบ้านเรานะครับ ทีมงานเราก็จะส่งให้นะครับแล้วแต่ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับวันที่ 21 นี้เราก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเราก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook ช็อตเด็ดบ้านเรานะครับท่านผู้ชมครับ แก้ปัญหาครับท่านผู้ชมแก้ปัญหาเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว ที่ปลูกแล้วล้มนะครับผมก็ดูแล้วนะครับว่าบางที่บางเจ้านะครับ กว่าจะจ้างคนไปเกี่ยวไปตัดไป เก็บอีกนะครับโอ้ยไร่หนึ่งก็900 1,000 บาทแล้วนะครับ เราแก้ปัญหาที่ต้นทางเลยนะครับปัญหาต้นทางก็แก้ปัญหาที่พันธุ์ข้าวของเราเนี่ยครับพันธุ์ข้าวของเราก็คือพันธุ์ข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับชื่อข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับ ก็มีอายุเป็นนาปีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับนาของเราไม่ล้มสักต้นนะครับ ไม่ล้มสักต้นเลยนะครับ ติดต่อได้นะครับท่านผู้ชมครับติดต่อทาง Facebook ช็อตเด็ดบ้านเรา Facebook นะครับท่านผู้ชมก็พิมพ์เข้าไปที่ Google เลยนะครับ พิมพ์เข้าไปว่าช็อตเด็ดบ้านเรานะครับก็จะมีทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook นะครับ ติดต่อมา ทางเราได้นะครับมาทาง Messenger ได้นะครับมาทาง ข้อความได้นะครับมาพูดคุยกันได้ครับมีปัญหานาเป็นอย่างไรนะครับเราก็ให้คำปรึกษานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนาของเราไม่ล้มเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับให้ดูกันแบบ กว้างๆเลยนะครับ ถ้าล้มสักต้นนี่ไม่มีเลยนะครับ แต่ของเรานี่ยังไม่เก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่ายังไม่เหลืองถึงคอรวงนะครับนี่ครับคอรวงยังเขียวๆอยู่นะครับ แต่ปลายรวงนี่เหลืองแล้วนะครับเรากะว่าจะเกี่ยวประมาณวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าผิดพลาดก็ เลื่อนไปวันสองวันนะครับเพราะว่าเราก็รับจ้างอยู่นะครับ รับจ้างตัดเกี่ยวข้าวอยู่นะครับใช้รถคูโบต้าเก็บเกี่ยวข้าวแบบวางรายครับท่านผู้ชมที่เราได้เสนอคลิปลงไปนั้นนะครับ ถ้าใคร ปลูกข้าวพันธุ์เตี้ยแบบนี้นะครับเราก็ไปตัดให้สบายๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็มาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ แก้ปัญหาไปเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนบอกว่าปลูกข้าวพันธุ์เดิมนะครับปลูกข้าวพันธุ์เดิมนี่มีปัญหาล้มทุกปีทุกปีจ้างคนมาเกี่ยวนี่ ไร่หนึ่ง900 1,000 1,100 1,200ก็ยังมีเลยนะครับที่ล้มแบบ ไม่รู้หัวรู้หางเนี่ยไร่ 1,200 1,200 บาทนะครับก็มีชาวบ้านมาบ่นให้ได้ยินอยู่นะครับ แต่ตัดปัญหาตรงนี้เลยนะครับก็เป็นข้าวพันธุ์ ข้าวเหนียวพันเตี้ยนะครับข้าวเหนียวพันเตี้ย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเม็ดของเขานะครับ นี่ครับเม็ดของเขาก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นุ่มครับท่านผู้ชมครับบางคนถามว่านุ่มไหมกินได้ไหม ผมก็กินข้าวพันนี้แหละครับทั้งปีแล้วครับท่านผู้ชมครับข้าวพันนี้ทั้งปีแล้วครับ นี่ครับ แต่เราก็สามารถประหยัดแรงงานได้นะครับถ้าใช้พันธุ์นี้มาปลูกใช้พันธุ์นี้มา แก้ปัญหาครับ ใช่ว่าเราจะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เราก็แก้ปัญหาได้นะครับเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวของเราเกี่ยวกับปัญหาข้าวล้มโดนฝนแล้วก็ล้มโดนลมก็แล้วก็ล้มนะครับ นี่ครับดูนาของเราครับไม่ล้มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ล้มเลยสักต้นนะครับอ่ะให้ดูครับนี่ครับ ให้ดูแบบกว้างๆเลยนะครับ ไม่ล้มสักต้นเลยนะครับเวลาเก็บเกี่ยวก็ง่ายครับ ยิ่งใช้รถตัดอีกนะครับรถตัดคูโบต้าของเราแบบเดินตามแบบวางรายนะครับ เวลาเก็บก็จะง่ายครับ เก็บก็จะง่ายมากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแก้ปัญหาให้ถูกทางครับท่านผู้ชมครับติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook ช็อตเด็ดบ้านเรานะครับพิมพ์ค้นหาทาง Google นะครับช็อตเด็ดบ้านเรานะครับก็จะมีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้ง Facebook นะครับติดต่อมาทาง Messenger นะครับข้อความนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ มาคุยปัญหาได้นะครับปัญหาว่านาเราเป็นยังไงน้ำมาเดือนไหนครับ แล้วก็ มีปัญหาอะไรบ้างครับเราจะให้คำปรึกษานะครับเรามีข้าวเหนียวพันปี แล้วก็ข้าวเหนียวพันดอครับมีอายุสั้นครับ90 วันเขาก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับแต่ของเรานี่ เป็นข้าวเหนียวพันปีครับ เขาก็จะมีอายุประมาณ4 เดือนกว่าครับ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ฝากนะครับใครที่จะอยากได้พันธุ์ข้าวเหนียวพันเตี้ยครับแก้ปัญหาข้าวล้มครับ นี่ครับให้ดูเมล็ดนะครับให้ดูเมล็ดของเขาครับเราปลูกทุกปีครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ชาวนาที่มีข้าวล้มข้าว โดนฝนล้มโดนลมล้มนะครับปัญหาแรงงานครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ พามาชมครับพามาชม ข้าวพันเตี้ยของเราครับข้าวเหนียวพันเตี้ยครับท่านผู้ชมที่อยากได้พันธุ์นะครับก็ติดต่อมาทาง ช็อตเด็ดบ้านเรา Facebook ได้นะครับท่านผู้ชมครับฝากด้วยนะครับแก้ปัญหากันไปนะครับ ข้าวล้มจะไม่มีในนาข้าวของเราอีกแล้วนะครับถ้าใช้พันธุ์นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ